แนะนำมือถือนะผมในงบ ห้าพัน บาทนั่นเองนะผมซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาละก็สวัสดีชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะครับก็มาแนะนำสิบมือถือกันเลยทีเดียวนะผมซึ่งในเดือนนี้นะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ยังมีรุ่นที่แบบเพิ่งเปิดตัวใหม่ด้วยนะผมแล้วก็รุ่นที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมมาไป let's go ครับผมโอเคครับผมรุ่นแรกเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Infinix Hot หกสิบ Pro นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะผมแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองเนาะแล้วก็รุ่นนี้บลูทูธ ห้าจุดสี่ นะครับรูแจ็คยังมีอยู่นะผมส่วนในเรื่องกล้องนะผมตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็มีงานวิดีโออยู่ที่ สอง เค สามสิบ เลยนะผมส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับงานวิดีโอก็เหมือนกันเลยนะผมส่วนรุ่นนี้นะครับสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะผมแล้วก็ โอ เอส เนี่ยจะเป็น Android สิบห้า นะครับครอบด้วย XOS สิบห้าจุดหนึ่ง ส่วนเรื่องใน ซี พี ยู เนาะตัวนี้นะครับจะเป็น Helio จี สองร้อย นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วนในเรื่องขนาดหน้าจอในรุ่นนี้อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค แล้วนะผมส่วน refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะผม ไอ พี หกสิบสี่ นะครับแล้วก็เรื่องของราคาเนาะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างโหงใช้ได้เลยนะผมโอเคมาถึงเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรมแปด storage สองร้อยห้าสิบหกอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านสนใจเนาะก็เหมือนเดิมเลยนะผมนะโอเคผมรุ่นที่สองเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Tecno Pova หก Neo นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยคือโคตรเยอะเลยนะผมอยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับผมรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่นะผมส่วนในเรื่องกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับงานวิดีโอก็ สอง เค สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะผมส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ เอส ดี card ไม่สามารถใช้ได้จริงๆนะผมสำหรับรุ่นนี้ Android เนี่ยตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบสี่ นะครับครอบด้วย HiOS สิบสี่ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วนขนาดหน้าจอเนาะตัวนี้อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus อะเนาะส่วน refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะผมแล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสาม แล้วก็เรื่องของราคาเนาะตัวนี้นะครับแรมเนี่ยแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกนิ้วที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็ตะกร้าดูได้เลยนะผมโอเคผมรุ่นถัดมาเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Realme ซี เจ็ดห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวสเปคนะผมแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เนาะรูแจ็ค สามจุดห้า มิลไม่มีนะครับแล้วก็ตัวชาร์จไวเนี่ยลืมบอกไปนะผมอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็งานวิดีโอก็ Full เอช ดี สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลเท่านั้นเนาะแล้วก็ เอส ดี card เนี่ยสามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ตัว Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า แล้วนะครับครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดศูนย์ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra เนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ส่วนตัวหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะมาพร้อมกับความละเอียดแบบ เจ็ดสองศูนย์ ส่วน refresh rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับแล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยก็สูงสุด ไอ พี หกเก้า เลยนะผมโอเคมาถึงในเรื่องราคาเนาะตัวนี้นะครับแรมหก storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมนะเอาละแล้วก็รุ่นถัดไปนะผมรุ่นอะไรแล้วเนี่ยรุ่นที่สี่นะผมเป็น Samsung Galaxy เอ หนึ่งหก ห้า จี นั่นเองนะครับโอเคมาถึงเรื่องตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับตัวชาร์จไวเนี่ยอาจจะไม่เยอะเนาะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับบลูทูธ ห้าจุดสาม นะผมแล้วก็ตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีให้นะผมส่วนกล้องเนาะสามตัวเลยนะครับ main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนาะ ultra wide อยู่ที่ ห้า ล้าน แล้วก็มี depth sensor สอง ล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโอก็ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เช่นเคยนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ่ายได้ทั้งหน้าและหลังเลยเนาะส่วนกล้องหน้า สิบสาม ล้านเนาะ micro เอส ดี card สามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของ Android เนี่ยตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบสี่นะผมครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง ในเรื่อง ซี พี ยู เนาะตัวนี้จะเป็น Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วนในเรื่องขนาดหน้าจอในรุ่นนี้อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองส่วน refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับตัว ไอ พี rating เนาะอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์กลางๆเลยนะผมคือแรมมันอาจจะน้อยไปหน่อยนะผมคือแรมสี่กิกเนาะ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็เหมือนเดิมเลยนะครับตะกร้าทูบได้เลยเนาะโอเคผมสำหรับรุ่นที่ห้าเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Oppo เอ ห้า Pro สี่ จี นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เลยนะผมแล้วก็รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองแล้วก็ตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะสำหรับรุ่นนี้ส่วนตัวกล้องนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั่นเองแล้วก็มี depth sensor สอง ล้านเนาะงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบนะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะผมส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าก็ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะครับโอเคมาถึงตัว เอส ดี card นะผมรุ่นนี้มีอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้าเนาะครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู ในตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก เอส Gen หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับแต่ว่าความละเอียดเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะอยู่ที่ เจ็ดสองศูนย์ นะผมส่วน refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนาะความสว่าง หนึ่งพัน nit นั่นเองนะครับแล้วก็ ไอ พี rating หกสิบเก้า เลยนะผมอืมโอเคมาถึงเรื่องราคารุ่นนี้เนาะตัวนี้นะครับแรมแปด storage สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็ตะกร้าทูได้เลยนะผมแล้วก็มาถึงรุ่นที่หกแล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Poco เอ็ม เจ็ด Pro ห้า จี นะครับรุ่นนี้ก็ตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับรองรับชาร์จไวเนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยยังมีอยู่นะครับส่วนตัวกล้องเนาะสองตัวนะครับ main หลักห้าสิบล้านนะผมแล้วก็มี depth sensor อีกตัวหนึ่งนั่นเองส่วนงานวิดีโอเนี่ยอันนี้ก็ตามสไตล์นะผมอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนั่นเองนะผม micro เอส ดี card สามารถใส่ได้ส่วน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่เนาะแล้วก็ Hyper โอ เอส นั่นเองนะผม ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ด ศูนย์สองห้า Ultra นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ ไอ เอ็ม จี บี เอ็ม เอ็กซ์ แปดสองห้าหก นั่นเองนะผม แล้วก็ตัวขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเอง ส่วน refresh rate หน้าจอเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ไอ พี rating เนี่ยอยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ตัวราคาเนาะตัวนี้นะครับ แรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็ตะกร้าทุบได้เลยนะฮะมาถึงรุ่นที่เจ็ดแล้วนะผมรุ่นนี้ก็เป็นตัว Honor สองร้อย Smart นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็รูแจ็คเนี่ยยังมีอยู่นะผมส่วนตัวกล้องเนาะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็มี Depth Sensor สองล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโอเนี่ยก็แน่นอนนะผม Full เอช ดี สามสิบ frame rate ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านนะผมแล้วก็ในเรื่องของ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่นะผมครอบด้วย Magic โอ เอส แปด นะครับในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งสาม ส่วนในเรื่องขนาดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ก็ใหญ่เลยนะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับความละเอียดก็อยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองส่วน refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ ส่วนในเรื่องของราคานะครับตัวนี้เนี่ยแรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็ตะกร้าทุบได้เลยนะผมมาถึงรุ่นที่แปดแล้วนะผมรุ่นนี้ก็เป็น Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนั่นเองนะครับมาพร้อมกับความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะเนาะแล้วก็ในเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องลำโพงเนาะตัวนี้เป็นลำโพงสตูดิโอแล้วนะครับรูแจ็ครุ่นนี้ก็ได้ตัดทิ้งไปแล้วเนาะแล้วก็ในเรื่องของ Android เนี่ยตัวนี้จะเป็น Android สิบสี่นะผมครอบด้วย XOS สิบสี่จุดห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วน micro เอส ดี card เนี่ยยังสามารถใส่ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็มี Depth Sensor สอง ล้านนะผมส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สอง เค สามสิบ frame rate เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องกล้องหน้าเนาะตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง สิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ เอฟ สอง f stop เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง เนาะโอเคมาถึงในเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยแรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบ บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าดูได้เลยนะผมแล้วก็ในรุ่นที่เก้าเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Redmi Note สิบสี่ สี่ จี นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยก็แบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องบลูทูธเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ส่วนรูแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยยังมีอยู่นะผมแล้วก็รุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับแล้วก็มี Depth Sensor สอง ล้าน macro สอง ล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับงานวิดีโอก็ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะเนาะแล้วก็ในรุ่นนี้นะผมมีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลเอ้ยอันนี้พูดไปแล้ว <laughs> แล้วก็ในเรื่อง micro เอส ดี card นะผมก็ยังมีอยู่นะครับส่วนในเรื่องของ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ นั่นเองมาพร้อมกับ Hyper โอ เอส นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนาะตัวนี้จะเป็น Helio จี เก้าเก้า Ultra นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง ส่วนในเรื่องขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ ส่วนตัว ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาเนาะตัวนี้นะครับ แรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหกสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมในลิงก์ description นั่นเองนะ มาถึงรุ่นที่ สิบ แล้วนะผมรุ่นสุดท้ายในวันนี้เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Honor เอ็กซ์ เจ็ด ซี นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนาะแบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนาะบลูทูธ ห้าจุดศูนย์นะผมแล้วก็รูแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ส่วนลำโพงเป็นลำโพงแบบสตูดิโอแล้วนะผมแล้วก็ในเรื่องกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยนะครับ f stop หนึ่งจุดแปด เนาะส่วน depth sensor เนี่ยอยู่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนงานวิดีโอก็ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันเอ่อเอ้ยนี่พูดไปแล้วเนี่ย <laughs> ส่วนกล้องหน้าเนาะแปดล้านนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนาะตัว Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่นะผมครอบด้วย Magic โอ เอส แปด นะครับ ในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon หกแปดห้า เนาะแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ในเรื่องของขนาดหน้าจอ sizing นะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสองศูนย์ ส่วน refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว ไอ พี rating เนาะอยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ในเรื่องราคารุ่นนี้นะครับ ตัว แรม แปด Storage สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าถูกได้เลยนะครับผม โอเคผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคืนนี้ ถ้าเกิดว่าถ้ามีอะไรสงสัยเนี่ยหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยด้วยนะผม โอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ สวัสดีครับ